ไป ขึ้นเขาไปเก็บพริก ไกลหลายลูกมากเลยนะกว่าจะถึงที่เก็บพริก แล้วนี่เราก็มาเจออันนี้ค่ะ ยอด ยอดอะไร ยอดมะระ มะระพี่น้องมะระ ยานกสอนให้ทางนี้มะระ อันนี้มันออกลูกหรือเปล่าคะหรือว่าดอกมันเฉยๆ อ๋อน่าจะเป็นดอกมันเนาะ นี่ไหม ดอกพอออกดอกเสร็จเดี๋ยวมันก็จะติดลูกด้วยนี่ ไป เราจะข้ามเขาลูกนี้ ไปเก็บผักพริก เทือกเขาอุรภู ว่า ไม่หรอก เออ น่ากลัว พริกป่า เราต้องเริ่มทำการเก็บพริกป่าก่อนแล้ว แต่ตามองไปดูทางโคนต้นมะม่วง เหมือนมันจะมีเห็ดเลย เก็บพริกป่ากันเลยดีกว่า วันนี้เราจะทำ น้ำพริกปลาเนี่ย มันมีอันสุกด้วยตัว สุกดีๆเลย อืม นี่ ตรงนี้ก็มีพริกด้วยนะเพิ่งรู้นะ แสดงว่าพริกนี้นี่ มีเยอะไปหมดทั่วเทือกเขาเลยใช่ไหม ดู เออมดแดงบอก ช่วยด้วยมดแดงกัด เออเออเออ อืมว่ะ เนี่ยมดแดง มดแดง มดแดงเข้ามาในตะกร้า แล้วก็เข้ามากัดดิฉัน อุ้ย ใบมันกิ่งมันเปราะนะนี่ เป็นพันกิ่งเปราะนะคะอันนี้ ต้นที่หนึ่งของป่านี้ได้เท่านี้ ไปไปดู เลาะเทือกเขาไปเลย ดูว่าเลย ตามมาอุ้ยเห็ด อุ้ยตรงนี้มันเป็นต้นอันนี้มาก่อนตัว เห็ดอะไร มดก็มี ดูสักอันหนึ่งนี่ดมก่อน เห็นนี่มันหอมตัวหอมไหม เห็ดอะไร เฮ้เจอเห็ด เจอเห็ดเก็บเลยได้ไหมอ่ะ เนี่ย มันอยู่กับต้นนะเนี่ยต้นมะม่วงหรือเปล่า อันนี้ต้นมะม่วงเปลือกมะม่วง ว้าย ว้ายหอมมากเลยอ่ะ กระเดาเหรอ เปลือกสะเดาเหรอ มันจะกินได้จริงไหมล่ะ แต่มันเป็นลักษณะไม่มีวงแหวนแล้วก็ กลิ่นหอมด้วยนะ เห็นไหมเบิ้ง โอ้นี่ นี่ตัวล่ะ โอ้ยมด มดกัด เออ กัดพี่ทำไม อันนี้ร่องรอยนี่ไหมนี่ มันเท่าแล้วฮะ มันเท่าหรือมันยังไม่เท่า มันก็มีกลิ่นหอม เห็ดอะไรอย่าง อูใหญ่ตัว อ๋อมันกัด มันใหญ่ตัวเปาะ มันมันเหมือนมันจะได้ กลายเป็นไม้ไผ่ไปแล้ว มันก็มีอีก มันก็ผุดออกมาอีกเยอะอยู่ โอ้ย มันก็มี หายไม่มี หาย เอาปะเดี๋ยวเข้าไปในป่านั้นจะไม่รู้อะไรเข้าขามด ยอ ดงพญาย่อ มีลูกด้วย อยากตำอยู่แต่ตำไม่เป็น นี่ไหมลูกนี่ พอตำแล้วได้นี่ขนาดนี้เนี่ย ลูกยอ ไป ภูเขาเอเวอเรสต์ก่อน มา มา มาดู นี่ป่าพริก ป่าพริกของเรา ที่เราซ่อนไว้ ไม่ใช่มันเกิดขึ้นเอง นี่ โอ้เยอะนะ เป็นเม็ดเล็กแต่ว่ามันหลุดไปแล้วนะ เยอะอยู่เพราะว่า เราอยู่ร่วมกันกับนก เรากินด้วยแล้วก็นกกินด้วย นู่นนะอันใหญ่ อันนี้ใหญ่นะ ใหญ่ น่าจะซ่อนนกไว้ดี มันก็เลยแดงได้ด้วย ปกติอันแดงหน่อย มันก็จะดึงดูดลูกนกละ นกก็จะมากินนะ โอ้ย ข้างบนนี้นะ นี่นะแดงใจวายเลย เห็นลูกแดงใจวายไหม เห็นไหม เออแดงมาก ตาฝั่งนี้อีกค่ะ สามต้น นี่ตรงนี้ตรงนี้ ฝั่งนี้ก็หลาย แต่ว่าก็ถึงนกกินไปนั่นแหละ อยู่ด้วยกัน แบ่งกันกินนะ กับนกกับคนเหมือนกัน เราจะเจอต่อไหมคะ ตัดไปเจอโอ้โห แมลงอะไรไม่รู้ป้าเหมือนเจอต่อเลย โอ้ย ดูอันนี้ก่อน อ๋อสีแบบ นี่เพื่อนเขา โอ้อันนี้ฝักใหญ่แท้ เออถ้าเราหมดพริกจริงเราก็มาขอ มาเก็บตรงนี้แหละแย่งลูกนกกิน อืม โอ้ย อันนี้แดงมากเลยจ้า นี่จ้า นี่จ้า โอ้ย แดง แดง นี่ สวยมาก แก่จัด ชีวิตโคตรเผ็ด นี่ ดูซะก่อนมีอีกหรือเปล่า แดงมาก แดงดี อุ้ยอันนี้ไม่ค่อยดีอะทิ้งไปให้มันงอก แดงก่ำเลย ไปไปดูอีก มีอีกบอก อีกอันนึงได้ไหม วาย มันมันเสียแล้วแต่อันนี้เป็นแบบ เม็ดแก่จัดเลยนะนี่ มันอร่อยนะนี่ มันเปรี้ยวอร่อยเลยแหละ อืม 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 อ่าเปรี้ยวมาก ที่ออกสี มีแดงปนโอ้น่าจะอร่อย อืมหวาน อันนี้อร่อยไปดูต้นนั้นปะ อันนี้คือต้นส้มป่าจ้ะ เดี๋ยวเราจะเก็บหนึ่งอันนี้เลยดีกว่าอันนี้น่าจะกินได้แล้วเราจะลองเก็บไปกินดูนะส้มนะคะ ส้มหนึ่งสองสามนี่ ปะ หอมมากเลยนะเปลือกมันหอมแล้วก็ออกลูกเต็มต้นเลยอาแพนให้ดูเต็มต้นเลย เนี่ยอันนี้คือลูกใหญ่สุดละ อืมหอมมากเลย กินกับพริกเกลือเนาะ มันจะอร่อยมันก็ไม่ใช่ส้มเขียวหวานแบบหวานจ๋า มันเป็นส้มบ้านๆ ออกรสเปรี้ยวอมหวานนะคะ ส้ม ส้มส้มส้มแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้มปะ จะดูอย่างอื่นบ้าง มีลูกสุกด้วยนี่ นี่นี่นี่ มีลูกแบบออกสุกนะ มันเหมือนมีอะไรกินแล้วแหละแต่แม่ไม่สนใจหรอก นี่ ลูกนี้ ลูกนี้ กินแล้วนะ หวาน อันนี้ ถูกเจาะกินไปแล้วครึ่งหนึ่ง เวลาแบ่งกันกินเลย ยำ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  ข้างบนมีไหม ไปดูด้านข้างนั้นดิ อันนี้ต้นมันไม่ค่อยสูงเราก็เก็บกินได้ อืมเต็มเลย ข้างบน อืมถ้ามันสุกมันอร่อยด้วย แต่มันไม่ค่อยเหลือไงเพราะว่าสุกแล้วมันก็จะหล่นลง พื้นหมด อืม อืมหวาน อืม หาผลไม้ป่ากินก่อน กินข้าวเช้าเสร็จก็ต้องกินผลไม้นะคะ ได้ผลไม้เป็นพริก แล้วก็ ส้มเดี๋ยวจะพาไปดูอย่างอื่นอีกเผื่อว่าได้กินอีกเนาะไปะ อันนี้ อันนี้แก่แล้วไหมอ่ะ เอาเลยได้ไหมอ่ะ เอาแล้วนะ ได้อีกหนึ่งอย่าง เอามาเติมกันไว้นะคะ ผลไม้ มันก็ออกลูกติดลูกเยอะอยู่นะปีนี้ ไอ้ทับทิมมันอร่อยมากตัวเนี้ยอร่อยจริงๆ หวานหวานเด้อ แต่มะกอกก็ไม่ติดลูก แต่ใบสวยๆเด้อ ต้นก็โตเต็มที่แล้วแหละดูลำต้นใหญ่แล้วอ่ะ อาจจะปีสองปีนี่แหละ น่าจะได้กินแล้วลูกมะกอกมะกอกไทยอ่ะที่เอาไว้ใส่ส้มตำนะ ออกดอกนะนี่ ดอกฟึดๆเต็มต้นอยู่ อืม นึกว่าชะมวงเนาะ มันคือสนั่น สนั่นก็คือมะดัน มะดัน ตอนแรกเราคิดต้นชะมวงอยู่กลายเป็นต้นมะดัน อีกอันนึงไหม มาเก็บผักติ้วกันค่ะ ดูยอดผักติ้วก่อนเผื่อต้มใส่ปลาเนาะ มันจะอร่อยนะ ยอดเล็กขนาดนี้ก็เอาหมดไปเลย นี่ผักติ้วไหม ใช่ ผักติ้วของอ้อม เป็นได อ่อนๆไปเลยจ้า อ่อนๆไปเลยลูกพี่ นี่ นี่ ได้ยินเสียงเด็ดไหมคะ อุ๊ยอันนี้มันไม่ดัง นี่ผักติ้ว เดี๋ยวช่วยถือตะกร้าให้ด้วยนะคะ หนูจะทำการเก็บด้วยสองมือ อืม เด็ดไปเลยเหมือนเด็ดหมอนช่วยยายทวดสมัยเก่า อันนี้ก็ยังไม่แก่นะนี่ใบเนี้ย อืม อืม โอ้ยผักติ้ว ตอนนั้นยายเก็บไว้แหละเนาะยายเก็บไปเนาะ อันนี้มันโดนฝนแล้วมันก็ออกมาใหม่เด้อนี่ โอ้ยยอดผักติ้วข่อย ถือว่าผักติ้วนี้ก็คุ้มค่าแก่การลงทุนนะ เราก็ได้เก็บมันบ่อยอยู่นะ ใส่ต้มปลาเด้อ แซ่บ ข้างบนนี่ ปาด อันนั้นรังมดแดงหรือเปล่า รังมดแดงด้วย อันตราย นี่ร่วง โอ้ย สวยมากผักติ้ว นี่กินกับลาบก็ได้เนาะ ผักติ้วนะแม่ เดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวคิดก่อนว่าจะทำยังไงดีเอาอันอื่นที่มดมันยังไม่มาก่อน อีกไรนี่โอ้หนึ่งเด้อ มันปลิวไปทางนั้นเอาใหม่เอาใหม่ นี่ นี่ มันเตลิดไปที่โอ้มีมดด้วย หมดยัง นู่นกิ่งนั้นต่อไป มันจะต้องเข้าไปทางนู้น อ๋อนี่ดิ อ๋อ นี่ดิ พี่มดหนูไม่ทำอะไรพี่ หนูจะขอเก็บผักติ้ว จะทำเบาๆ หนูขอเก็บยอดผักติ้ว ไปไป ต่างคนต่างอยู่ ไปข้างบนนั้นเราไม่ถึง มันน่ะ เราจะกระโดดก่อน หนึ่งสอง พี่มดหนูเก็บผักติ้วซื่อๆเด้อ อยู่ด้วยกันอย่าแกล้งกันเด้อ ว้าย ไปแล้ว อ่อนๆเลยอ่ะโอ้ เยอะมาก ผักติ้วของอ้อม ดู ดูก่อน ไป ออกไปกันเถอะ วันนี้ก็ได้ผลงานเยอะแยะมากมายแล้ว เพียงพอต่อการที่เราจะคิดเมนูอาหารได้แล้วนะคะ ก็ ไปเอาไปเก็บละวัตถุดิบแล้วก็ไปลองชิม พวกนี้ก่อนว่ามันจะเป็นรสชาติแบบไหนดีหรือเปล่าแล้วเราจะไปหาปลากันต่อเพื่อที่จะใช้วัตถุดิบนี้ให้เป็นประโยชน์นะคะ ไปละไปตกเบ็ดดีกว่ามา